วันนี้เราจะมาพร้อมกับการรีวิวสินค้าที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าเลยที่จำเป็นมากๆผมสำหรับช่างแอร์ทุกคน รุ่น TB430SZ แล้วก็เป็นทางด้านของ TB420DZ แล้วก็การออกแบบที่มันถูกเปลี่ยนมาก็คือจะมีทางด้านของตัวนี้ครับผมเป็นว่าน้ำมันเราอยู่ในระดับไหนน้ำมันแวคคัมนะผมสีเป็นยังไงอะไรอย่างนี้พวกนี้มองชัดเจนเลยครับแล้วก็มีระดับบอกให้ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับพวกเราครับผม Wechillmart รีวิวนะผมหรือว่ารีวิวนั่นเองนะวันนี้เราจะมาพร้อมกับการรีวิวสินค้าที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าเลยที่จำเป็นมากๆผมสำหรับช่างแอร์ทุกคน นั่นก็คือแวคคัมนะผมเป็นแวคคัมปั๊มรุ่นใหม่ที่เอามาแทนรุ่นเก่า เรียกว่าเป็น minor change เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์นะครับผมก็คือว่าเปลี่ยนทั้งตัวของเครื่องภายในการออกแบบรูปร่างดีไซน์นะผมรวมไปถึงว่าการใช้งานด้วยนะผมทำให้มันดียิ่งขึ้นนะโอเค วันนี้เราอยู่กับสินค้ารุ่น TB430SZ แล้วก็เป็นทางด้านของ TB420DZ สองตัวนี้มีความแตกต่างกันที่ตัวนี้จะเป็นแวคคัมแบบ1 stage แล้วก็เจ้าตัวของ DZ จะเป็นแวคคัมแบบ2 stage นั่นเองความแตกต่างก็จะเป็นของ2อย่างนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับผมก็ขอพูดถึงก่อนเลยว่าตัว 2 ตัวเนี้ยมันถูกเอามาแทนที่ตัวของ TB430SV หรือว่า 430SF นั่นเอง แล้วก็มาแทนที่ทางด้านของตัว2 stage ที่แต่ก่อนมันจะมี 2 รุ่นก็คือเป็น TB41XD แล้วก็ TB465D นะครับผมเอามาแทนกัน2 stage ก็คือจะรวบมันเป็นตัวเดียวแหละแล้วก็1 stage ก็คือจะเป็นรูปแบบใหม่ไปเลยนะเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็บอกสเปคกันคร่าวๆดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับเรามาอยู่กับตัวของแวคคัมกันแล้วนะผมรูปร่างหน้าตาของทั้ง2ตัวต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่1 stage กับ2 stage แค่นั้นเองนะผมแล้วก็ตัวของสเปคนั่นเองโอเคเรามาดูรูปร่างเงาคร่าวๆกันก่อนดีกว่าสำหรับเจ้าตัวนี้การออกแบบเป็นรูปแบบใหม่เลยเนี่ยดูเท่โฉบเฉี่ยวโหสุดยอดนะแล้วก็การออกแบบทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ TASCOBLACK นะผมเป็นขดลวดทองข้างในเป็นขดลวดทองแดง 100% ครับมอเตอร์พันด้วยขดลวดทองแดง 100% นะเจ้าตัวนี้แล้วก็การออกแบบที่มันถูกเปลี่ยนขึ้นมาถูกเปลี่ยนมาก็คือจะมีทางด้านของตัวนี้ครับผมเป็นว่าน้ำมันเราอยู่ในระดับไหนน้ำมันแวคคัมนะผมสีเป็นยังไงอะไรอย่างนี้พวกนี้มองชัดเจนเลยครับแล้วก็มีระดับบอกให้ด้วย มองง่ายขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเป็นการออกแบบภายในที่มันถูกแยกออกมาทางด้านหูจับก็นี่ก็เป็นแบบใหม่นะก็คือแบบจับได้แบบง่ายสบายน้ำหนักก็ยังหนักเหมือนเดิม โอเคครับในส่วนของภายนอกอีกอย่างนึงที่น่าสนใจก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้ครับผมเป็น power supply ที่มันเขาออกแบบให้มันแยกออกมาเป็นอยู่ข้างบนแล้วก็สามารถที่จะถอดแค่ power ออกมาซ่อมบำรุงเลยก็ได้ส่วนถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวของ power ตัวนี้นะผมในการส่งไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะถอดแก้ออกมาได้แบบว่าง่ายๆเลยไม่ต้องถอดตัวเครื่องทั้งหมดหรือออกมาอะไรอย่างนี้ไม่ต้องช่างก็สามารถซ่อมบำรุงได้ง่ายขึ้นนะเจ้าตัวนี้แล้วก็ ทางด้านของหัวต่อนี้ก็คืออะไรช่างหลายๆคนชอบอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าช่างหลายๆคนเขาชอบมากเลยเพราะว่ามันจะมีทั้งหัวต่อที่เป็นขนาด1/4หรือว่า2หุ่นแล้วก็3/8หรือว่า3หุ่นเนี่ยมาให้ด้วย แว็กไวกว่าเดิมถ้าเกิดว่าใครมีสาย3/8ก็สามารถต่อแล้วก็แว็กได้ไวกว่าเดิมอีก สุดยอดมากๆตัวนี้โอ้โหเรียกได้ว่า Tasco อ่ะเขาเหมือนกับเขาทำมาแล้วเขาก็รับฟังจากลูกค้ากับจากช่างหลายๆคนนะว่าอยากให้มีตัวนี้อยากให้มีอันนี้เขาก็คือเหมือนกับประมาณว่ารับฟังมาเพื่อที่จะพัฒนาต่อนั่นเองนะตัวนี้ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้มี solenoid valve ข้างในนะผมก็คือว่ากันน้ำมันการหยอดไหลย้อนกลับนั่นเองนะผมก็คือดีอ่ะเพราะว่าราคาประมาณนี้กับเทคโนโลยีที่เขาให้มาอะไรพวกนี้คือคุ้มค่าแน่ๆนะผมแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าเหมือนกับตัวก่อนอ่ะช่างหลายๆคนอ่ะใช้เยอะอยู่แล้วนะเพราะว่าราคากับราคาตัวใหม่กับตัวเก่าก็ไม่ห่างกันมากยิ่งมาเป็นตัวใหม่อันนี้แนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยก็ลองดูตัวนี้ได้นะผมโอเคหลังจากดูไปแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคกันก่อนดีกว่านะถ้าเกิดว่าจะเป็นทางด้านของตัว1 stage หรือว่าเป็นตัว 430SZ เนี่ยหรือว่า 430SC เนี่ย <laughs> สำเนียง accent นิดนึงนะผมอัตราการไหลเนี่ยจะอยู่ที่ 3 CFM นะครับผม84 ลิตรต่อนาทีนั่นเองครับผมลงลึกได้สูงสุด 150 ไมครอนนะผมถ้าเกิดเป็นตัวทางด้านของ2 stage นะผมอัตราการไหลจะอยู่ที่3 CFM นะผมหรือว่า55 56 ลิตรต่อนาทีแล้วก็สามารถลงลึกได้สูงสุด15 ไมครอนนั่นเองนะครับผมสองตัวนี้การออกแบบทุกอย่างจะเหมือนกันนะโอเคก็หลังจากดูรูปร่างภายนอกต่างๆแล้ว ให้คอยดูวัสดุ แข็งโป๊ก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะผมหรือว่าการใช้งานจริง test กันให้ดูไปเลยว่ามันสามารถใช้งานได้ดีแค่ไหนแล้วก็มันสามารถที่จะแว็กได้เร็วขนาดไหนถูกใจช่างขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคครับ วันนี้เรามาดูการใช้งาน vacuum กันนะครับผมการต่อใช้งานยังไงนะครับผมโดยการต่อใช้งานเบื้องต้นนะครับ สาย service สายสีเหลืองนะครับ ต่อเข้ากับตัวชุดนี้ 2 หุน รุ่นนี้เป็น TB430 นะครับผมมีทั้ง 3 หุนและ 2 หุนในการ connect เชื่อมต่อกับสาย service นะครับผมทุกรุ่นของ TASCOBLACK ตอนนี้มีข้อต่อ 3 หุนหมดแล้วนะครับผมแต่ 2 หุนก็ยังคงเหลือไว้อยู่ว่ายังนิยมใช้งานกันอยู่นะครับสายสีเหลืองต่อเข้าตัวกลางของ gauge นะครับไม่ว่าจะเป็น gauge ของ e-tech หรือว่า gauge ของ Tasco ก็ต่อเข้าตรงกลางเป็นสายบริการสาย service นะครับผมส่วนฝั่งด้าน low หรือ high เข้ากับระบบต่อเข้ากับ service valve นะครับ ประมาณนี้ครับการใช้งานตัวนี้ขนาด1 stage 3 CFM นะครับผมการใช้งานก็คือเปิด vacuum นะครับ เปิด gauge vac ระบบแค่นี้เลยครับผมการต่อใช้งานใช้สายแค่ 2 เส้นง่ายๆ basic พื้นฐานที่ ช่างต้องทำกันนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราไปดูทางด้านของการใช้งานจริงกันมาแล้วก็เป็นไงบ้างหลายๆคนอาจจะชอบนะครับผมในหลายๆส่วนเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะก็คือว่ามันสามารถใช้งานได้โอเคแหละดีกว่ารุ่นก่อนแน่ๆนอนอยู่เลยนะผมเป็นขดลวดทองแดง 100% ด้วยนะผมภายในแล้วก็ มีตัวนี้ที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นหัวแบบสามหุดมาให้ด้วยโหถูกใจช่างแน่นอนครับ vac เร็วกว่าเดิมอีกนะครับผมยังไงก็ผมขอฝากไว้ด้วยกันสำหรับจาก vacuum รุ่นใหม่เป็น gen ใหม่ตัวนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่เว็บไซต์ Wechillmart นะผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของ Lazada Shopee Nocnoc นะผม Wechillmart เรามีเหมือนกันมีที่ TikTok Shop ด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้เลย หรือว่าจะซื้อทาง Facebook หรือว่า Line แอดก็ได้เหมือนกันนะผมทาง Facebook เราก็จะมีการแจ้งโปรโมชั่นต่างๆนะผม Line แอดเราก็จะมีการแจ้งโปรโมชั่นต่างๆเหมือนกันนะผมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะผมแล้วก็ทางเว็บไซต์เราก็แจ้งเหมือนกันนะโปรเยอะแน่ๆครับผมอย่างที่บอกครับโปรเยอะส่งไวถูกใจช่างแอร์ <laughs> เป็นสโลแกนนะครับผมแบบว่าเรียบๆเรียบๆอันนี้ผมลองคิดเองนะครับผมเป็นสโลแกนเรียบๆนั่นเองนะแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะติดตามพวกเราหรือว่าอยากจะดูรีวิวอื่นๆ อะไรพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าไปคอมเมนต์บอกพวกเราในเพจหรือว่าบอกใน ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมว่าอยากจะให้เอาสินค้าตัวนี้มารีวิวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อติชมอะไรก็บอกพวกเรามาได้ผมพวกเราอ่านรับฟังแล้วก็ตอนนี้เราจะปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะผมส่วนไหนที่เป็นข้อติเนี่ยเราก็คือจะปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะผมอันไหนชมเราก็จะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก โอเคสำหรับรีวิวในครั้งนี้นะผมกับ vacuum นะครับผม2รุ่นนะผมแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนกันเนี่ยก็เรียบร้อยขอจบเพียงเท่านี้นะผมยังไงก็ฝากพวกเราด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ